หอมมะลิดอกขสิบห้า อร่อย หอม นุ่ม ผลผลิตสูงกว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง สมอດໍาผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บอสซนทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารู้จักกับข้าวหอมมะลิดอกขสิบห้าถือว่าเป็นข้าวดอแถบภาคอีสานจะเรียกว่ามะลิดอนะครับสำหรับกขสิบห้านะครับ ซึ่งกขสิบห้าเป็นข้าวเจ้านะครับได้จากการปรับปรุงพันธุ์โดยการใช้รังสีซักนำให้เกิดการกลายพันธุ์โดยใช้รังสีแกมมาปริมาณสิบห้ากิโลแลต อาบเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าในปีพศสองพันห้าร้อยแปด แล้วนำมาปลูกคัดเลือกที่สถานีทดลองข้าวต่างๆในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนได้สายพันธุ์ ข้าว เค ดี เอ็ม แอล หนึ่งศูนย์ห้า หกห้า จี ยู ขีดสี่ห้า นะครับ คณะกรรมการวิจัยและพัฒนากรมวิชาการเกษตรนะครับกรมการข้าวได้มีมติให้เป็นพันธุ์รับรองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ชื่อว่ากขสิบห้านั่นเองนะครับสำหรับข้าวกขสิบห้า เป็นข้าวเจ้าไวต่อช่วงแสงอายุเก็บเกี่ยวประมาณ สิบ พฤศจิกายนลำต้นและใบสีเขียวอ่อนใบธง ทำมุมกับคอรวงรวงอยู่เหนือใบใบยาวค่อนข้างแคบเมล็ดข้าวเปลือกสีฟางปลายบิดงอเล็กน้อยระยะพักตัวของเมล็ดประมาณเจ็ดสัปดาห์ เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา เท่ากับ สิบจุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรเมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา เจ็ดจุดห้า คูณ สองจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรปริมาณอะมิโลส ต่ำ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณภาพข้าวสุกนุ่มมีกลิ่นหอม แต่จะมีกลิ่นหอมน้อยกว่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ สำหรับ ปริมาณนะครับผลผลิตที่ได้ก็สูงกว่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับประมาณห้าร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อไร่ทนแล้งได้ดีพอสมควรอายุเบาเก็บเกี่ยวได้เร็วคุณภาพการหุงต้มนุ่ม มีกลิ่นหอมคุณภาพการสีดีเมล็ดข้าวสารใสแกร่งเรียวยาวนวดง่าย ต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาลไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งโรคไหม้ แต่ล้มง่ายต้นอ่อนฟางอ่อนเมล็ดร่วงง่าย พื้นที่ที่แนะนำในการปลูกคือพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะได้อากาศ จึงจะมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับข้าวกขสิบห้านะครับซึ่ง ปลูกในฤดูนาปีจะมีกลิ่นหอมมากเมื่อพบภาวะน้ำแห้งและอากาศเย็นถูกกับอากาศเย็นสำหรับกขสิบห้ามะลิดอกขสิบห้านะครับซึ่งจึงแนะนำให้ปลูก ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่เหมาะและ ทางกรมการข้าวนะครับก็รับรองนะครับกรมวิชาการเกษตรก็รับรองว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุด อันดับหนึ่งของประเทศเลยทีเดียวสำหรับเขตภาคอีสาน เพราะว่าน้ำน้อยนะครับอากาศเย็นจึงทำให้หอมมะลิ ได้รับกลิ่นหอมนะครับสำหรับกขสิบห้ากลิ่นจะหอมน้อยกว่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเล็กน้อยนะครับ แต่ผลผลิตได้มากกว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ